สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ได้ก่อกำเนิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ซึ่งเป็นการโอนงานของกรมตรวจราชการแผ่นดินมาเป็นงานของสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้มีการปรับปรุงระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน โดยกำหนดให้สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับราชการประจำทั่วไปของสำนักนายกรัฐมนตรี และราชการที่คณะรัฐมนตรีมิได้กำหนดให้เป็นหน้าที่ของกรมใดกรมหนึ่งในสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะ รวมทั้งกำกับและเร่งรัดการปฏิบัติราชการของส่วนราชการในสำนักนายกรัฐมนตรีให้เป็นไปตามนโยบาย แนวทาง และแผนการปฏิบัติราชการของสำนักนายกรัฐมนตรี งานด้านการเทิดทูนสถาบันหลักและส่งเสริมเอกลักษณ์ของชาติ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี มุ่งเน้นการเสริมสร้างเอกลักษณ์ของชาติ และเสริมสร้างความมั่นคง แก่สถาบันหลักของประเทศ อันประกอบด้วย สถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย งานด้านการขับเคลื่อนนโยบายรัฐ และติดตามตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดิน ได้กำหนดแนวทางและแผนปฏิบัติราชการของสำนักนายกรัฐมนตรี ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ แผนการปฏิรูปประเทศ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นโยบายของรัฐบาลและนายกรัฐมนตรี ดำเนินการติดตามและประเมินการปฏิบัติงานของส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจในสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี ดำเนินการให้ข้อเสนอแนะและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับกฎหมายและระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ตรวจสอบ ติดตาม ประเมินผลสัมฤทธิ์ ส่งเสริมพัฒนาการตรวจราชการ ประสานการตรวจราชการ และการจัดระบบข้อมูลการตรวจราชการ รวมทั้งยังเร่งรัดและติดตามผลการปฏิบัติงานของหน่วยงานกรณีเงินขาดบัญชี หรือเจ้าหน้าที่ทุจริตในทางการเงิน ดำเนินการตามระเบียบ เกี่ยวกับการกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาค ส่งเสริมการกระจายอำนาจและยกระดับขีดความสามารถขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น การนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาประยุกต์ใช้ในการทำงาน และการก้าวเข้าสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัล งานด้านบริการประชาชน เป็นศูนย์บริการประชาชน โดยรับเรื่องราวร้องทุกข์ ประมวลข้อเท็จจริง ติดตามผล และเสนอความคิดเห็น เกี่ยวกับปัญหาที่ประชาชนร้องเรียน ตลอดจนปัญหาเดือดร้อนอื่นของประชาชน ได้ดำเนินการสอดส่องดูแล ให้คำแนะนำและคำปรึกษาตามกฎหมายว่าด้วยข้อมูลข่าวสารของราชการ งานด้านคุ้มครองผู้บริโภค โดยสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค มุ่งส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาศักยภาพ เครือข่ายคุ้มครองผู้บริโภค ให้สามารถดำเนินงานคุ้มครองผู้บริโภคได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยยกระดับการคุ้มครองผู้บริโภคให้มีความเป็นธรรมและยั่งยืน งานด้านประชาสัมพันธ์ โดยกรมประชาสัมพันธ์เป็นองค์การหลักในการบริหารจัดการข้อมูลและข่าวสาร และการประชาสัมพันธ์นโยบายภาครัฐสู่ประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ ถูกต้องเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน การพัฒนาชาติ และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศ ในวาระครบรอบปีที่ หกสิบเอ็ด สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี มุ่งมั่นที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ภายใต้รูปแบบชีวิตวิถีใหม่ โดยเร่งขับเคลื่อนบูรณาการงานภาครัฐ เพื่อเพิ่มความสุขและรอยยิ้มให้กับประชาชน